สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับ map รวมมินิเกมที่มีชื่อว่า Diversity นั่นเองนะครับ จาก part ที่เราเล่นครั้งที่แล้วเราได้เล่นเจ้าเขาวงกตไป ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากไปง่ายเกินไปนะครับ ก็กลางๆ แต่ก็เราก็ผ่านมาได้ ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่สี่ map เท่านั้นก่อนที่เราจะจบ map นี้ไป อืม ผมว่าผมจะเล่นแนวเดียวกับเจ้าเขาวงกตแล้วกัน ก็เขาวงกตคือหาทางออกใช่ไหม Escape ก็น่าจะหาทางออกเหมือนกัน โอเคครับ เราเล่น Escape กันดีกว่า Escape สีอะไรวะ ฝั่งนี้หรือเปล่า อ้อ ฝั่งนี้เราเล่นหมดแล้วเหรอ เหลือฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยสินะ ฝั่งนี้ puzzle สุดท้ายเลย นี่ไง Escape อันนี้เหลือตอบคำถาม และนี้ก็ผจญภัย เราเล่น Escape ดีกว่าครับ ไปกันครับผม โอ้โอ มืดจัง มองไม่เห็นอะไรเลย มีปุ่มสี่ปุ่มครับ สีเหลือง สีแดง อ่า สีแดงก่อนแล้วกัน วูด เอากดสีเขียวอ่ะ ผมไม่รู้จัก อ่า คุณรู้จักฉันไหม ไม่รู้จัก ไม่รู้อะลงมาแล้วกัน อ่าฮะ third floor ชั้นสามเหรอ จุดประสงค์ของแบบนี้คืออะไร ไปฮะ ไม่น่ามีอะไร กลับไปห้องเดิมดีกว่า เออ มีอะไรอีกไหม โอ้โอ เฮ้ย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 เอาแล้วขึ้นไงอ่ะ เอ้ย น้ำดัน น้ำดัน อ๋ออ๋ออ้อย ลงไป โอเค ไปทางขวา เออ ขึ้นได้เหรอ ไม่ได้ โอ้แล้วจะไปยังไงอ่ะ นี่ก็ไปไม่ได้ ไปทางนี้ โอเค โอ้โอ ไปไม่ได้เหรอ โอเค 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 ตายก็ได้อะ อืม เราไปทางนี้ละกัน ทางนี้ทางเดิม เมื่อก็จะเหลือสองทางก็คือทางนี้ ข้างล่างมีอะไร ไม่มี เฮ้ย กล่อง กล่องมีอะไร ไม่มีอะไรเลย แมปมันต้องการอะไรเนี่ย โอ้โอ โอ้โอเกือบแล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่าแมปนี้ต้องการอะไร มันไม่มี instruction ให้ Stay away Get lost Back off Stay away โอ้โอ Get lost ไม่ไม่โอเคกลับก็ได้ กลับก็ได้ ปึ๊บ ทางนี้กลับทางเดิม เหลือทางนี้ทางเดียว ทางสีน้ำเงิน ราวา กลับ งงแล้วเนี่ย แบบนี้มันเล่นยังไงไง อ้าว เอ่อ หนังสือที่ไม่มี you will die what the อะไรกันครับเนี่ย แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย กล่อง บูม ออกไป อ๋อ เสียงดัง เสียงดัง โอ้ โอ้ ไม่ไหว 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 ออกแล้ว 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 ทางไหนวะ เลื่อนทางไหน ทางนี้เหรอ โอ้ ลาวา ตรงนี้มีทางฮะ เฮ้ย โอเค ออกก็ได้ ไปทางนี้ โอ้ย เฮ้ย ลาวา ลาวา ฮึบ โอเค ไฟติด โอ้ย nausea nausea โคตรเกลียดเลย ไม่เอา ไม่เอา อ๋อ เรา nausea หายก่อน มีประสบการณ์จาก crazycraft แล้วเจอ nausea หนัก มาก ไม่ไหว นี่ some food no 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 ไม่ต้องการอาหาร โอ้ น้ำ อะไรอะ ทีวีเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปดู เออ ทางนี้มีอะไร เล่นไปงงแล้วเนี่ย อ๋อ สมองปิดไม่เอา เฮ้ย ขึ้น ขึ้น ขึ้นหน่อยลูก ขึ้นหน่อยสตีฟ นายต้องสู้ โอเค โอ้โอ ชิปหาย โอ้ ไม่ตาย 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 เฮ้ย หลงแล้วเนี่ย ลูกธนู เอามาทำไมอ่ะ ยิงแล้วได้อะไร เอ๊ะยิงแล้วประตู เสียงอะไร เรามาจากไหน อ๋อ ยิงแล้วมันจะฆ่าเราฮะ โชคดีนะเนี่ยที่ออกมาก่อน ไปทางนี้มั่ง หรือไปมาแล้ววะ ทางนี้เพิ่งมา ทางนี้คือน้ำ เราไปทางเดิมก่อน เราจะกลับไปทางเดิม ฮึบ โอ้สปอง because เพราะว่า อะไร ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ถ้าเป็นแมปที่ ถ้าเป็นแมปที่เคยมีอยู่แล้ว ผมต้องขอโทษจริงๆ เพราะผมไม่เคยเล่น ทู เอส โอเค เราจะเก็บ เราจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ยังไม่รู้เลยว่ามันมีความสำคัญอะไร ทู เอส หนึ่ง อี อืม เรากลับไปที่เดิมก่อนดีกว่า เออ อันนี้ห้องสโนว์เรามาแล้ว ทางเดิมน่าจะทางนี้ ฮึบ โอเค เลสโตนทำงานทีแหลกที เออ มันขึ้นไป เออ มันเมื่อกี้มันมีทางลงอยู่ใช่ครับ เราลงไปข้างล่างดีกว่า มันมีทางลงอยู่จำได้ โอเค ชั้นสอง โอ้โห เออพิกแมน สวัสดี เขาไม่ตีเราฮะ Fire กลับ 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 ทางนี้ไม่มีอะไร เราจะไปทางข้างหน้า เอ้ย ไปทางซ้าย โอ้ย มาโทรโทริง ทางไหนอีกเนี่ย ทางซ้าย มีอะไรมะ เอ๊ะ เสียงลาวา ลาวาลง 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 Enter here for price สาม C มันต้องเป็นรหัสอะไรสักอย่างแน่ครับ เออโอ ทู เอส อ่า ทู เอส สาม C หนึ่ง E เรามีหนึ่ง สอง สาม มันจะเป็นอะไรได้มั่งอะ อะไรอะ หลุม ลงไปลงไปลงไป ทึบ ชั้นหนึ่ง เฮ้ย เสียงอะไร โอ้โหมีอะไรมาเฮ้ยกองกองกอง Secret Plan โอเค ไม่ต้องไปอ่านมันฮะ เอ่อ ขอฟังเสียงก่อน โอเค ผมจะไม่เปิดมัน มันน่าจะเป็นซอมบี้ที่อยู่ข้างในนั้น เราจะไม่เสี่ยงฮะ เอ่อ แต่ก็ต้องเสี่ยงแล้ว <laughs> เพราะมันกลับไปไม่ไล่อ่ะ มันกลับไปไม่ไล่ โอเค ยอมตายฮะ ชั้นหนึ่ง ทางนี้ไปมาแล้วไม่ไปแล้ว เฮ้ย ไดมอนด์ คืออะไร Iron Teleportation คืออะไรวะ ไม่รู้อะข้ามไปก่อน เซสปาว เวิร์ดห้องอะไร โอ้โอ้โอ้ตกใจหมดอ๋อ อะไรอ่ะ คุณต้องใส่ชื่ออะไรลงไปเหรอ แล้วใส่ชื่ออะไรลงไป หรือใส่ตัวเลขพวกนี้ครับ เรามีสามตัวเองอะ หรือมันต้องใส่ทั้งหมดกี่ตัว โอเค ไปไม่ได้ เฮ้ย อะไร อืม เริ่มมีอะไรแปลกๆ หรือมันคือชื่อด่าน เดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน ขอหาก่อนเผื่อเจออะไร ยังไปไม่ได้ทางนี้แล้วกัน ด่านอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เออเนส กลับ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  เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลาจริงๆ เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ทางข้างหลังทางขวา เอาไปไม่ได้ กลับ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  ทางนี้ ชั้นห้า นี่ห้องเดิม ทางขวาอ้อโอ้ทางนี้ไปไม่ได้ลืมไป ทางนี้ไปไม่ได้ มันก็มีแค่ทางเดียวแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทางนี้ Melody อาร์ ไอ พี What มีกล่อง หก อี แสดงมีถึงหกตัวเลยครับ อันนี้คือ หนึ่ง อี สอง เอส สาม ซี สาม สี่ ห้า หก หก อี มีโอกาสเป็นชื่อแมปนะครับ เพราะชื่อเพราะ Escape มันมีอะไรนะ E S C A P E Escape มีหกตัวนี้ ซึ่งตัวแรกก็คือ E ตัวที่สองคือ S ตัวที่สามคือ C ตัวสุดท้ายก็เป็น E เฮ้ย ไม่แน่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันอ๋ออ๋อโอ้ my god โอ้ my god ล่วงเลย เฮ้ย ทางไหนวะเมื่อกี้ ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้ที่มันกันเราออกมา ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ทางนี้เราไปมาแล้วฮะ ทางนี้ ใช่ เอ้ย เกือบล่วง เฮ้บ โอ้ย ไม่มีอะไรเลย เอ้ย ล่วงอีกแล้ว ล่วงอีกแล้ว ติดหัว โอเค กลับมาที่เดิมแล้ว อึ๊บ ไม่เคยรอดสักที เดี๋ยวเปลี่ยนทางดีกว่า มันมี เอ้ย ไม่ใช่ทางนี้ ทางสีน้ำเงิน ทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ดู ทางนี้เมโลดี้เมื่อกี้ ทางนี้คือหลุมศพ ก็เหลือทางเดียวก็คือทางนี้แหละ มันยากเกินไปไหมอ่ะ โอเคฮะ เอ้ย ผิดทาง ทางนี้คือสีเหลือง สีเหลืองมันดันเราออกมา ทางนี้สีแดง หรือว่ามันคือชื่อแมปวะคุณผู้ชม ผมจะลองดีไหม ลองดูแล้วกัน E S C A P E Escape ลองดูนะ ผมก็ไม่รู้ผมมั่ว อะ ฮะ อย่าบอกนะว่าผ่าน ฮะ เดาถูกเหรอ ใช่จริงๆเหรอ ผ่านอย่างเงี้ยนะ ผ่านแบบงงๆ เฮ้ยถูกก็ถูกฮะ ใส่ละคนแก่ลงมาละ โอเค ผ่านแบบงงๆเลยฮะ ที่ผมเดานะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นเรามี Escape ใช่ไหม เรามีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตัวที่สี่ เราขาดตัว A กับตัว P ผมก็เลยเดามั่ว ดันถูกเฉย ถือว่าเป็นแมปที่ผ่านแบบงงๆอีกสักแมปหนึ่งแล้วกัน <laughs> เพราะมันงงจริงๆอ่ะ อยู่ดีๆก็ผ่าน โอเคครับ งั้นคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Minecraft ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ